สวัสดีนะคะ นักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวัน ที่คุณครูจะเข้ามาสอนในวิชาสังคมศึกษา เป็น ครั้งสุดท้ายนะคะของเทอมที่1นะคะ เทอมที่1เราเรียน รอบนี้นะคะ ก็จะจบแล้วนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะก็ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบแล้วก็ ทำอีกหนึ่งหน่วยการเรียนรู้นะคะ เพื่อที่จะเป็นคะแนนเก็บนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ คุณครูจะฝาก ลิงก์ ฝาก เอาไว้นะคะสองอันด้วยกันนะคะ อันแรกนะคะ จะเป็น ตัวนี้นะคะ จะเป็นลิงก์ เกี่ยวกับการโยงเส้นนะคะ เรื่อง หลักเบญจศีลนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนทำเดี๋ยวคุณครูจะส่ง ลิงก์ไปให้นักเรียนนะคะ หลังจากจบคลิปนี้นะคะ อันนี้ลิงก์ที่1นะคะ ต่อไปนะคะ ลิงก์ที่2นะคะ ลิงก์ที่2นะคะ จะเป็นตัวนี้ นะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวคุณครูหาสักครู่หนึ่ง นะ ลิงก์ที่2นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบทดสอบนะคะ วัดผลสัมฤทธิ์ซึ่งอันนี้นักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะ ตั้งใจทำนะคะ ตั้งใจทำนะ อ่านดูให้ดีให้ดีๆเลยนะคะ ค่อยๆคิดนะคะ จะมีทั้งหมด 30 ข้อ 30 คะแนน แต่ว่าคุณครู ไม่ได้ นำไป เก็บเป็นคะแนนทั้งหมดนะคะ คุณครู เทอมที่1เนี่ยไม่มีการออกเกรดอยู่แล้วนะคะ ก็จะสอบเพื่อเก็บเอาไว้นะคะ เก็บคะแนนนะคะ การพัฒนาการของนักเรียนเอาไว้นะคะ แล้วเราจะไปตัดเกรดกันในช่วง ภาคเรียนที่2นะคะ เพราะฉะนั้นนะถ้า อยากให้นักเรียนนะคะทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ผู้ปกครองขอให้ผู้ปกครองเนี่ยอ่านคำถามให้นักเรียนฟัง แล้วก็อ่านคำตอบให้นักเรียนฟัง แล้วก็ให้นักเรียนเลือก คำตอบด้วยตัวเองนะคะ คุณครูจะได้ทราบว่า นักเรียนนั้น เรียนไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณครูจะได้นำไปปรับปรุงนะคะ แล้วก็เอามาพัฒนาการสอนให้กับนักเรียนในภาคเรียนที่2ต่อไปนะคะ ซึ่งวันนี้หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำ2ลิงก์ด้วยกันนะคะ ลิงก์ที่1เป็นโยงเส้นนะคะ ลิงก์ที่2เป็นข้อสอบ30ข้อนะคะ นะ ก็เดี๋ยวให้หลังจากนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนทำ ลิงก์ ข้อสอบแล้วก็ลิงก์โยงเส้นนะคะทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่ม ส่งงานวิชาสังคมศึกษานะคะ ซึ่งเดี๋ยว คุณครูเนี่ยนะคะ จะแจ้งรายชื่อนักเรียนนะคะ ที่ สอบเก็บคะแนนไม่ครบ หรือว่าทำงานยังส่งไม่ครบนะคะ ค่อยๆทำแล้วก็ค่อยส่งมาให้คุณครูนะคะ ส่งในกลุ่มงานวิชา สังคมศึกษานี่แหละค่ะ นะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ข้อแบบทดสอบนะคะ แล้วก็หน้าที่เราจะต้องเก็บคะแนนกันนะคะ ส่งกลับไปให้ดูทบทวนนะคะสำหรับคนที่ยังส่งไม่ครบทุกช่องนะคะ ส่วนคนที่ส่งครบแล้ว นะคะ ส่งครบแล้ว ก็พักผ่อน นะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมนะคะติดตามงานนะคะ งานอันไหนที่ยังไม่เสร็จทำให้เสร็จให้เรียบร้อยแล้วส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ส่งงานวิชาสังคมนะคะ คุณครูจะรอ ตรวจให้คะแนนนักเรียนทุกๆคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เท่านี้นะคะ ช่วงที่2เราไม่มีแล้วนะคะ เราพบกันแค่ช่วงที่1เท่านี้นะคะ วันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำ แบบทดสอบ แล้วก็ทำข้อสอบ เท่านั้นนะคะ ค่ะ จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ